สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงสาระท้ายรายการ 5 นาทีนะครับ
ค่ะ
วันนี้ VJ ไมค์และ
วีจีเมียวค่ะ
บรรดาผองเพื่อน
เอ็มค่ะ
อุ๊ยค่ะ
นะครับ วันนี้มีสาระดีมานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
กับโครงการดีๆของตลาดเคหะเซ็นเตอร์เทพประสิทธิ์
ค่ะ
กับโครงการที่มีชื่อว่า
Sunday Market The Show up to you โชว์อะไรก็ได้
Sunday Market The Show Up to You โชว์อะไรก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
โชว์อะไรก็ได้หมายความว่ายังไงครับน้องเหมียวครับ
โชว์อะไรก็ได้หมายถึงว่าคุณมีความสามารถหรือว่าคุณต้องการโชว์อะไรให้กับท่านผู้ชมดู หรือว่าให้กับทุกๆท่านได้ชม ก็ถ้ามีความสามารถเวทีนี้คือของคุณค่ะ
ถูกต้องนะครับ ชิงเงินรางวัลมากกว่า 35,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศจากคุณอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยานะครับ
ใช่ค่ะ เมืองพัทยาค่ะ
คุณสมบัติง่ายๆเลยทีเดียวนะ
ค่ะ
คุณสมบัติของผู้เข้าประกวดนะครับ มี 2 ข้อด้วยกัน 1. ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดวัย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ 2นะครับ การแสดงต้องไม่ขัดต่อศีลธรรมและวัฒนธรรมอันดี
ของไทยด้วยค่ะ
ของไทยนะครับ ส่วนรูปแบบการจัดการประกวดนะครับ 1นะครับ
ค่ะ
เราประกวดทุกวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ
2 ประกวดรอบออดิชั่นนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับเพื่อคัดเลือก
ค่ะ
เราจะประกวดกันจันทร์ถึงพุธนะครับ วันละ 5-8 โชว์นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อหาผู้เข้ารอบนะครับไปชิงในวันพฤหัสสำหรับออดิชั่นรอบสัปดาห์
ค่ะ ใช่ค่ะ 1-3 โชว์ค่ะ
นะครับ ครับผมนะครับ เสร็จแล้วก็เอารอบสัปดาห์ไปชิงรอบเดือน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ หลังจากรอบเดือนแล้วก็ไปชิง
รอบสุดยอดเดอะโชว์รอบปีนะคะ
ถูกแล้ว ในวันที่
30 ธันวาคม 2554 สิ้นปีนี้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับ มูลค่า 35,000 บาท ทุนการศึกษารอง
เป็นของคุณแน่นอน
น้องๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ ติดตามการประกวดนะครับ
ค่ะ
สดเลย เรียกว่าทุกขั้นตอนทุกโชว์ได้ทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
รายการตะวันออกวาไรตี้นะครับที่คุณผู้ชมกำลัง
โส ค่ะทางโสพลเคเบิลที่คุณชมอยู่
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ หรือถ้าสนใจตามเบอร์นี้ด้านล่างเลยนะคะ
เอาอีกแล้วเล่นมุกนี้อีกแล้ว
<laughs>
เอานะเบอร์นี้เลยเบอร์นี้เลยนะครับ
เบอร์อะไรคะ
038301041 ค่ะ
นะครับกติกาการประกวดง่ายๆเลยนะครับ 1 ผู้สมัครโชว์ต้องมีตั้งแต่1คนนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่เกิน
7 คนค่ะ
ครับผมมาคนครึ่งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
มา2คนครึ่งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
น่ะไม่ได้นะครับอย่างน้อยต้อง1คนแต่ไม่เกิน7 คน
ค่ะ 7 คนค่ะ
นะครับ ไม่มีมาอย่าพูดสิมัน นะครับ2นะครับเวลาที่ใช้ในการแสดงต้องไม่ต่ำกว่า4นาทีแต่ไม่เกิน 10 นาทีนะครับ3อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงผู้โชว์ต้องนำเตรียมมาเองนะครับ
ค่ะ 10 นาทีค่ะ เตรียมมาเองใช่แล้วค่ะ
4นี่สำคัญเลยครับน้องเหมียวครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับน้องๆบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวไปโชว์เกิดไปเจอคนเก่งกว่าตกรอบแรกทำยังไงไม่เป็นไรนะครับทาง
ค่ะ
กองประกวดนะครับคิดเอาไปแล้วว่าถ้าเกิดน้องๆมาประกวดรับออดิชั่นในครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน
ตกรอบ
ตกรอบ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
เดือนถัดไป
มาออดิชั่นได้ใหม่
ใช่แล้ว
แล้วถ้ามาออดิชั่นใหม่ไม่ผ่านอีกทำยังไง
มาสมัครใหม่ค่ะ
มาสมัครใหม่อีก
ก็มาประกวดใหม่ได้ถึง4ครั้งด้วยกันจนถึงสิ้นปีนะคะจนถึงรอบสุดยอดเดอะโชว์
ใช่ไหม 4 ครั้งด้วยกันเลย ถูกแล้วนะครับสุดยอดเดอะโชว์นะครับจะได้รับเงินรางวัล
ใช่ค่ะ
20,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศจากคุณอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยา
นายกเมืองพัทยานะคะ
และรองอันดับที่ 1
รองอันดับที่ 1จะได้เงินสดนะคะ 10,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศจากท่านนายกเมืองพัทยาเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมและรองอันดับที่2ครับ
5,000 บาทค่ะเงินรางวัล 5,000 บาท
พร้อมถ้วยเกียรติยศเช่นเดียวกันนะคะจากท่านนายกเมืองพัทยาค่ะ
ใช่แล้ว นะครับส่วนกติกานะครับกติกาต่างๆนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเรา ตัดสินนะครับแบบมีหลักเกณฑ์
ใช่แล้วค่ะ
บางคนบอกว่าอุ้ยหนูร้องเพลงเก่งนะครับหนูร้องเพลงเดี๋ยวเกิดไปกลัวจังเลยเดี๋ยวกลัวไปสู้คนเล่นมายากลไม่ได้
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวเพราะหลักเกณฑ์การให้คะแนนของเรานะครับชัดเจนนะครับดังนี้เลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
หลักเกณฑ์ที่ใช้ในการตัดสินนะครับจะมีทั้งหมด100คะแนนนะครับโดยแบ่งเป็นความสามารถในการแสดง
30คะแนน
30คะแนนนะครับความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ 20คะแนน
20คะแนนนะครับรูปแบบในการนำเสนอ
20คะแนนค่ะ
20คะแนนนะครับการ entertain
20คะแนนเช่นเดียวกันค่ะ
20 คะแนนเช่นเดียวกันนะครับการใช้เวลาที่เหมาะสมกับการแสดง
10คะแนนค่ะรวมทั้งสิ้น100คะแนนค่ะ
ถูกต้องนะครับเพราะงั้นน้องๆไม่ต้องรอช้า
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่านี่จะบอกว่าน้องๆอย่างเดียวไม่ได้ลุง
ว่า ป้าป้าพี่พี่น้าน้าอาอา
น้า นะครับไม่ต้องรอช้านะครับ
ค่ะ
โทรเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์นี้ครับเบอร์นี้
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเลยมุกนี้
038301041 ถึง 2ค่ะ
ครับหรือว่าจะ 083 222 5255
5255 หรือจะมาที่ตลาดเคหะเซ็นเตอร์เทพประสิทธิ์สำนักงานหรือว่าจะเป็นตู้ไอได้เลยค่ะ
ครับผมฝากไว้สำหรับโครงการ
เดอะ
เอาใหม่พร้อมเพรียงกัน
3 4
Sunday Market The Show up to you
The Show up to โชว์อะไรก็ได้
อุ้ย <laughs> นะครับและฝากไว้อีกนิดนึงนะครับสำหรับนิสิตนักศึกษาทุกๆท่านนะครับที่ต้องการ
ใช่ค่ะ
ที่จะมีรายได้นะครับเพื่อ
ใช่ค่ะช่วยเหลือผู้ปกครอง
ช่วยเหลือ ผู้ปกครองหรือว่าจะซื้ออุปกรณ์การเรียนเพิ่มเติมนะครับมาที่นี่ครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
Student
โครงการ Student Center นะคะ
แหล่งช้อปปิ้งของคนวัยมันนะฮะ
แหล่งช้อปปิ้งของคนวัยมันใช่แล้ว
เบอร์นี้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราทั้ง4คนไปก่อนครับนะครับอย่าลืม
ค่ะ
038 301 041 โชว์อะไรก็ได้พร้อมกันลา
301 041 ถึง 2ค่ะ
หนึ่งสองสาม
โชว์อะไรก็ได้ สวัสดีค่ะ